เมื่อโฟนกำลังเล่น airdrop ลูกห้าทุ่มเอาไปมากกว่ายี่สิบตัว
กลางกับกลางกับ
แฮชแท็กสี่สี่สี่เลยครับ ใครมีมือถือ ใครมีโทรศัพท์ควักออกมาเลย ใครมีอัดโอเลยได้อัดไว้เลยเอาไปลง TikTok ใครมีแท็บเล็ต iPad iPhone Samsung อัดโอเลยในคอมอัดไปเลยครับลง YouTube เมื่อโฟนกำลังเล่น airdrop ลูกเที่ยงคืน เอ้ยห้าทุ่ม เอาไปมากกว่ายี่สิบตัว คนดูจำอัดเลย ผมขอเมมก่อน สี่สี่สี่จะตัดลงก็เปลืองหน้าฝีเขาอีกอ๋อ
อ๋อ ยังไงนี่พี่
หมิ่นกูตัดเลยนี่หว่ามา เดี๋ยวกูตัดให้เต็มบบเลยลูกเนี่ย สัตว์ไอ้ลูกนี้กูจะเมียไม่เชื่อแม่งแม่งไม่เข้าไอ้กูเล่นไอ้สัตว์ หรือว่ามันยังมันต่อคิวกันอยู่วะ ทำไมเรามีแค่นี้ฮัลโหล เช็คชื่อเลย
ติดคิวหรือเปล่า
ยัด ยัดคิ้วไม่เข้า
อะไรนะ
ยัดยัดคิ้ว
มันมันต้องเข้าดิ อะไรครับ
เบคอนอยู่ไหนเข้ามายังลูกสามนะ
อะไรนะ
โนปอมแบมหมดเลยครับพี่
ไหนวะ
ใช่
พี่เขียวมีปูนขายไหมพี่เขียว
อะไร
ไอโฟนโฟนอยู่ไหนโฟน โฟนอยู่ไหน
ว่าไงว่าไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในดรอป
จับจับเบคอนไปละลายพฤติกรรมกับใครดี
โหลดเบคอนเบคอน
ครับครับ พี่บอกไปแล้วให้แบบเข้าหาคนในแก๊งด้วย
เบคอนเบคอน
แต่ว่าคนในแก๊งก็ต้องเข้าหาน้องด้วยนะ
อันดับแรกเลยมึงเรียกแม่งดิไอเคิลอ่ะมึงเรียกดิไอเคิล
การที่เราเข้าหาคนในแก๊ง
เออมึงเอาเลยมึงพูดตรงกระโตเลยมึงเรียกดิมึงกล้าเปล่า
เบคอนอายุเท่าไหร่น้อง
ไอคอนมึงกล้าไหม
อายุเท่าไหร่ยี่สิบเท่าเท่าเท่าขึ้นเลย
ไม่ คอนมึงกล้าไหมมึงเรียกดิไอเคิลเรียกดิไอเคิล
เท่าขึ้นเท่าเกตอะ
เอ้ยเอาดิไอเคิล เอ้ยเอาดิเรียกดิเรียกเลยพูดเลยในวงเนี่ย
พูดว่าอะไรนะ
ดิ
โหลไอเคิล
อายุเท่ากันก็เรียกเพื่อนไปสิ
เออ เพื่อนเพื่อนอย่างเงี้ย
เออ
เรียกเลยเรียกได้เรียกได้เรียกได้
ลองดิมึงลองดิ มึงลองดิมึงพูดดิอ่ะมึงพูดดิ
อย่าไปอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
อย่าไปนี่ดี
เฮ้ยอย่าไปกลัวเอ้ยเบคอนเอาดิ
กูแกล้งมันเล่นอะไรมึงเนี่ยเฮียโฟนมึง
ไอเฉินเมาไหมน้องเมื่อวานได้ไปไหมเนี่ย
ไม่มันจะไปวันนี้ผมจะไปแล้ว
เฮ้ยโหลไอ้นอนตายที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง
เฮ้ยมึงเอ้ามึงโทรหามาดิโทรหามาดิไอ้อะ
นอนตายอยู่แล้วกูชุบมันแล้วกันมึงโทร
โหไอเบคอน
ไอไม่อยู่ไม่ใช่หรอ
ด่วนด่วนด่วน
ไม่รู้นี่
นั่นเลยเนาะ
นอนตายอยู่แล้วเนี่ย
เร็วดิพูดดิ
ขึ้น ไอเขียววันนี้ไปไหมเนี่ยเขียว
เรียกดังๆดิ
เฮียตามมาไหม
อยู่อยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมยังหนังสือเลยแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่เรียนนะ
เฮ้ยผมมีพรุ่งนี้ผมมีสอบ
ไอ้คอนอยู่จังหวัดไหน
ไอ้เบคอนอย่าไปกลัว
อยู่ไหนน้องชาย
ไปไหม
อย่าไปกลัวเขาพูด
ไปกลัว
มันไปทุกวันไหมหลุยอะ
ไม่เผื่อใกล้
เฉินมันไปกินทุกวันไหม
ไม่ไอ้นี่มัน
ประมาณวันที่เก้า
พี่เฉินอยู่เหรอเมื่อคืนเมื่อคืนไม่เห็น
อยู่จังหวัดไหนนี่
ไม่ได้ไปเมื่อวานนี้กูไม่ได้ไป
อะไรนะ
อยู่จังหวัดไหน
นครสวรรค์
ฮะ
วันที่เก้าแสดงวันวันที่แปดยังมีถูกไหม
เอ้ย
พรุ่งนี้ปะล่ะพรุ่งนี้
เลย
เฮ้ยไม่เอาพรุ่งนี้กูมีเรียนเว้ยเฮีย
พรุ่งนี้ผมมีสอบเนี่ยพี่
เออพรุ่งนี้เดี๋ยวกูสอบกับมึงอะโอเคไหม
เล่นถึงกี่โมงนี่
โง่พอกัน
อะไรอะไร
เล่นเล่นกี่โมงนี่
กูเรียนปริญญาเอกแล้ว
เล่นพี่บอลเอายังไอ้เขียวยังเขียวสาม
แล้วพรุ่งนี้ เหรอ
จัดให้พี่บอลเตระบบหน่อย
โหล
เฮ้ยอย่า
ไปนอนก่อน
ลูกเที่ยงนะคนลูกเที่ยงนะ
น่าจะตื่นทันไง
เออ
เฮ้ยไม่ไม่เอาน่าจะไม่ไม่มีน่าจะไม่มีน่าจะ
ไม่
โดน
น่าจะ
มึงต้องมานะ
เที่ยงอ่ะ
เฮ้ยพรุ่งนี้เที่ยงผมลาแล้วพี่
บอกแล้วใช่ไหมว่ารับมาเพราะว่ามึงต้องว่างเที่ยงถูกไหม
พี่บอลพี่บอลเที่ยงผมลานะพี่บอลเที่ยงจอนลา
คือสิบโมงคือคือต้องลุกจากเตียงแล้วอ่ะ
ผมไม่ได้
ใครลาอะไรสิบโมงอ่ะ
ไม่จอนลาได้ไหมครับ
กูรู้ตั้งแต่เก้าโมงห้าสิบยังยังไม่ลุกเลย
มีแฟนไหม
ใครลานะ
จอนลา
เอ้ยไปเข้าที่
เอางี้เอ้ยเสียงหาย
มีแฟนไหมมีแฟนไหม
เอางี้เอางี้ถ้าถ้าเองมาตอนสิบโมงเองเล่นธนาคารกับพี่ทุกเช้า
โอนเองอัพคอมเหรอน้องชาย
ใช่พี่ใช่
เอาสเปคอะไร
เท่าพี่เลย
เอาดีลั่นเลยเหรอ
โอ้ลั่นอะไรอะไม่สีอะไร
สามเอ็กดีเหรอ
พี่บอล
ใช่พี่เก้าพันแปด
ว่า
จอนลาเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาทีวันที่สิบเอ็ดได้ไหมครับ
ไอคอนไอคอนถ้า
เฮ้ยคืออะไรเนี่ย
แต่พี่พามาทุกวันครับพี่แต่พี่พามาทุกวัน
ถ้า มึงมาสิบโมง
ไม่แล้วไปไหน
เล่นกับพี่เลย
ไม่ได้ไปไหนแล้วพี่จริงๆไม่ไหวจริงพี่
ใครลาบีบี
ทำงาน
บีบีกับหลานย่าเอาดี
ทำงานเหนื่อยเชี่ยอะไรมึงถึงงานแล้วเบิ่ม
เฮ้ยวันนี้พี่ไม่นอนทั้งวันเลย
มันก็นอนไปดิแล้วมันก็ตื่นเที่ยงดิ
โอ้มันก็จะตื่นอ่ะวันนั้นกูนอนสิบโมงตื่นตีสามสะดุ้งเงียบกูนึกว่ากูตายแล้วตอนแรกนึกว่าตาย
แทงในดีวาบิดแทงทันปะแทงไฟสอง
ถ้าหลับยาวไม่ว่ากันนะพี่ม่อนแต่ว่าโทรมาปลุกแล้วเดี๋ยวทิ้งเบอร์โอทีไว้ให้โอเคนะ
ไปตามที่บ้าน
ไว้โดนระวังโดนส่งตำรวจ
โหลโหลโหล
เฮ้ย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 
โหล
เอาเอา
ลูกลูกที่ลูกที่แล้วเขาเรายี่สิบเอ็ดเขาสิบหกเรายังโดนลูกนี้เราคนเท่าโอ้ปวดหัวเลย
โอ้คนนี้คนเดียวเอาไปเป็นสิบแล้วนี่เราก็สกัดขาเขาก่อนเลยไหมล่ะ
ซวยว่ะไฟนี้ผมขอยอม
โหลไอ้เขียว
พี่จอนพี่จอนเขาบอกว่าพวกกินน้ำท่อมไม่หลับตายเขาบอก
อะไรนะ
เขาบอกว่าพวกกินน้ำท่อมไม่หลับตายอ่ะ
ใช่เขารู้กันก็ถึง
เอาไม่กูไม่พูดละกูสัญญาคนดูละกูไม่พูดละมามากูเมมมา
เอางี้งี้งี้คนไหนชื่อเบคอนนะมาอยู่เดี๋ยวอยู่กับไอเดียวเลยนะเดี๋ยวคอยตามไอเดียวเลยนะคนนี้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้ดอกห้าล้านนะโทรเพื่อนหาพี่คนแทน
ภาพมันนี้หน้าปลดลอยจัดเลย
ไอ้ดอกห้าล้าน
เอ้ยดอกห้าลาได้ได้ปะ
แฮชแท็กปลดร้อยแฮชแท็กปลดร้อย
อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
จริงนะเห็นใจพี่เขียวเห็นใจพี่เขียวเพราะว่าพี่เขียวสอบ
บอกกันใจว่าไง
ใช่ใช่
ไปสอบสิบนาที
โตพูดได้ฟัง
ไอ้บาสมึงเจ้าจริงเหรอบาสมึงไม่ส่ง
อะไรวะ
บอกว่าสิบ
เนี่ยโฟนโฟน มองก็แจถามมึงเอากูเลยป่ะบอก
เออมันมันบอกไอเดียวแก้มรอกูเลยป่ะ
เดี๋ยววางวางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยววางก่อน
เดี๋ยววางก่อนมาเล่นก่อนกูปิดตัวชุบนะกูปิดตัวชุบนะมึงเล่นเลยนะ
เอ้ยมึงยืนแข็งๆดิ เล่นมาซ้อม
มึงแข่งมึงเปิดมึงเปิดเขาให้ตายได้ป่ะเดี๋ยวกูจะปิดตัวชุบให้เอ้ยขยับหน่อยขยับหน่อยใครมือขยับหน่อยขยับหน่อยชนหน่อยชนหน่อยเพื่อนกูปิดตัวชุบให้เฮ้ยเขียว
เอาเขียวหน่อยเขียวหน่อยเขียวหน่อย
เอาเขียวหน่อยเอาเขียวหน่อยเขียวพี่เขียวพี่เอาเขียวหน่อย
เฮ้ยไม่ใครหยิบเลยหยิบเอง
เดี๋ยวเอามาชุบไม่ได้เออเล่นไปแข็งแข็งแข็งไหวเพื่อนไหวไหวยืนไว้ยืนไว้ไหวไหวกูปิดตัวชุบให้อยู่ กลางตรงกลางหนึ่งเพื่อนหน่อยตรงกลางหนึ่งเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
พี่เขียวเกิดพี่ชาย
สวยน้องสวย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 
กลางกับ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 กลาง
กับกลางกับกลางกับ
กลาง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  มีถือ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 มี
พูดหน่อยไหมพูดหน่อย
กลางกับกลางกับกลางกับกลางโนสนโอเค
มีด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 เป็นมีด
กล้องไหนพี่ตรงกล้องอ่ะ
เดี๋ยวมีดเยอะ
เอากลางหน่อยเอากลางหน่อยเอากลางหน่อยกลาง
ไอ้พุ่งพุ่งเหลาหน่อยพุ่งเหลาหน่อย
สเตมิน่าหมดว่ะ
กลาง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 
เขียว เขียว
เอ้ยก็ตีเซให้เนี่ย
มีกี่โมงมีกี่โมง
ยืนให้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 
ยืนบรูซ
เฮ้ยขออีโก้ได้ไหม
เอาเลยมง
ไม่ต้องไม่ต้องอีโก้
ใครแม่งหมิ่นกูวะไอ้เหี้ย
เหมือนเห็นภาพประวัติศาสตร์เลยว่ะไอ้เสียมันอีโมได้ไงวะ
มีใครหมิ่นผมปะคนดู
เดี๋ยวทำเป็นประจำ
เฮ้ยฮัลโหลมีใครหมิ่นปะมีใครหมิ่นปะเฮ้ยเฮ้ย เหรอเห็นกันนะเห็นกันใจกันนะ
พี่ว่ามีเกาะเล็กอีกไหมครับพี่ชาย
พี่อ้วนพอแล้วพี่เยอะแล้วพี่
พี่อ้วนครับผมผมไม่
จน แล้วจนแล้วจน
โอ้พี่อ้วนขออีกห้าสิบได้ไหมล่ะไอเดียวไอเดียวมึงไม่ขอเขามานะกูรู้นะเฮ้ยไปปิดเอ้ยตรงกลางตรงกลางแข็งหน่อยเพื่อนแข็งหน่อยเปลี่ยนชุบให้อยู่เปลี่ยนชุบให้อยู่ตายตัวชุบตายหนึ่งเพื่อนสองตายสองตายสองเพื่อนตัวชุบตายสองตายสามเพื่อนตายสามตายสาม
ตายบวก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 
เฮ้ยบวกสามบวกสามบวกสามสี่สี่สี่เพื่อนตัวชุบตายสี่ตัวชุบตายสี่
มีดมีดมีด
มีดหน่อยมีดหน่อยมีด
ใครตีวิทย์แล้วไม่ชุบวะไอ้เหี้ย ชุบเพื่อนหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยไฟเปิดบวกสามอ่ะ หลับหมด เฮ้ย
มอนคนเดิมโอ้โหชุบมุมลอยไม่แข็ง
ว่ามีว่ามีขอใช้พี่
ถึงว่า
งอม
ดูไว้มันดู ไม่อยากพูดเยอะ เจ็บคอ โหลครับ ซี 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 อย่าลืมนะครับ
เพื่อนอ่ะติ๊ก
โหลครับแฮชแท็ก ซี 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 หน่อยครับ
ติวดิติวดินี่เราติว
โหลครับ
แทงดิ แทงดิ
บอกเพื่อนเข้าวอนหน่อยเดี๋ยวบอกเพื่อนเข้าวอน
ตายเลิกขึ้นกันเหรอ
มันรีวอลให้เองไม่
โหลครับแฮชแท็ก ซี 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 หน่อยครับ
อีโมหน่อยอีโมหน่อยจะดี
เออว่ะมีแต่คนตายเนี่ย
แฮชแท็กซี ซี ซี หน่อยครับ ชิวๆครับไม่คิดคิดเยอะโถ โถบอกแล้วไม่อยากลั่น พอเล่นก็เป็นอย่างนี้แหละพอเล่นอ่ะแบบไม่ไม่สนใจเพื่อนก็เป็นอย่างนี้แหละ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเว้ยมัน
จะกินแบบ
มันก็จะแบบไม่เนี้ยมันก็เป็นแบบอีโก้อะเอาง่าย
ไม่แน่ใจอ่ะฉันไม่รักอ่ะ เธอยังต้องการแบบไหน
โอ้ หลายอย่างจัดเลย
เขาไปตีเขาไม่เคยตีกูนะ
น้องกูบอกน้องกูบอกว่าตีก็ตีดิวะจะอะไรวะ
เออพี่เกิลเคลียร์หน่อยดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยโฟนแม่งซัดเพื่อนหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย กูถึงว่าทำไมคอมแบทสูงไอ้เหี้ยแม่งซัดเพื่อนหมดหมดดงเลยเมื่อกี้มียัดอยู่อะ
เอาเรื่องกันอัดคืออะไรครับคนดู
บ้านของบ้านนี้
โอ้แล้วคุยว่าอะไร
ไอ้ใครว่าไอ้ชื่ออะไรวะไอ้เบคอนเบคอนไปเติมบ้านลูก้า
งงจัดเลยอะไรวะบอกว่ามี iPad ก็
ไอ้เบคอนมาเติมแทนไอ้บ้านโทแทนไอ้เขียว
โหลโหลกูกูง่ายกูไม่พูดเยอะสิบสองสิบสองตัว
เพื่อนเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วไอ้เหี้ยสิบตัวไอ้สัตว์
ชิวๆเว้ย
ไอ้โล่อะ
ไม่ใช่ใครวะ